รักล่ม เนทขอจบสัมพันธ์เอวาบอกตรงๆยังรักแต่ไปต่อไม่ได้ ใจหาย เนท MyMateNate โพสต์ยุติความสัมพันธ์กับเอวา ขอจบด้วยดีจากกันด้วยความเข้าใจ ข่าวเศร้าที่ทำเอาแฟนคลับคู่รักอย่างเอวาปวรวรรณและเนท MyMateNate ต้องใจหายกันเป็นแถว เมื่อล่าสุดฝ่ายชายได้ออกมาแจ้งอย่างเป็นทางการ ว่าได้ยุติความสัมพันธ์ที่คบกันมานานกว่า 5 ปี กับเอวาแล้วค่ะ รายงานแจ้งว่าเนทนาธานบาร์ทลิ่งได้โพสต์ข้อความบอกเล่าเรื่องนี้ผ่านโซเชียลส่วนตัวอย่างเป็นทางการ เพื่อให้แฟนคลับรับทราบ สถานะความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปอย่างน่าเสียดาย เนทระบุในโพสต์ด้วยน้ำเสียงที่จริงใจแต่แฝงความอาลัย ว่าการตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับเอวาไม่ใช่เรื่องง่าย เลย เอวาเป็นคนดีมากๆ และเขาก็ยังคงห่วงใยน้องเสมอ แม้เส้นทางความรักจะสิ้นสุดลงแล้วก็ตาม เนทยังขอความกรุณาจากทุกคนไม่ให้ลงรายละเอียดถึงสาเหตุ การยุติความสัมพันธ์ค่ะ โดยขอให้เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของคนสองคน พร้อมทั้งวอนขอให้แฟนๆของทั้งคู่ยังคงสนับสนุนและเป็นกำลังใจ ให้พวกเขาต่อไปในเส้นทางที่เลือกเดิน ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดว่าเราทั้งคู่จบความสัมพันธ์เพราะอะไร ขอให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคน และขอให้แฟนๆเราทั้งคู่ยังคงจะ support พวกเราทั้งคู่ต่อไป เนทกล่าวทิ้งท้ายด้วยความรู้สึกซึ้งใจ ท้ายที่สุดเนทยืนยันหนักแน่น ว่าเขากับเอวาได้จากกันด้วยดี และจะยังคงให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันในเส้นทางของตัวเอง พร้อมขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่เข้าใจและเคารพในการตัดสินใจของทั้งคู่ ผมและเอวาเราจากกันด้วยดี และจะยังคงให้กำลังใจกันและกันในเส้นทางของตัวเอง ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่เข้าใจและเคารพในการตัดสินใจของเราทั้งคู่ด้วยนะครับ เนทกล่าวปิดท้ายเป็นการปิดฉากเรื่องราวความรัก 5 ปีของทั้งคู่ มาฟังเสียงจากคอมเมนต์กันหน่อยมาดูกันว่ามีมุมมองไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ไม่ชอบคนดีจะมาคบคนเลวใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมแชร์ไปบอกแดน5ให้นะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า มีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งชอบทำกิจกรรมก็จัดงานแต่งงาน เพราะความคึกคะนองเหมือนได้ทำกิจกรรมสนุกสนานสุดท้ายแต่งงานไปก็อยู่ไม่ได้ต้องอย่าคนสมัยนี้เป็นแบบนี้เยอะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า คอนเทนต์ไหม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเหลวก็เลิกดีก็เลิกนะคนเรา คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าแชร์ลงกลุ่มปลาหมอคางดำในกลุ่มตื่นเต้นมากครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า กลุ่มคนเลี้ยงกระปอมรับทราบแล้วครับปักหมุดหน้าเพจคนรักกระปอมไว้ให้แล้วด้วยนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบอกได้เลยครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ดีเกินไปอีกแล้วเหรอบางทีคนสวยๆเขาคงชอบแบบละมั้ง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ดีเหรอครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า นิ่งไว้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเลิกกันละโบหมดแล้วมั้ง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสมัยนี้คนเลวได้ครองคู่แสดงว่าที่อยู่กับกรูนี่มันเลวสุดๆใช่ปะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าแค่น้องเอวาสบตาผู้ชายทุกคนโลกก็หยุดหมุนทันทีครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ายินดีมีความสุข คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเรอนิสู คอมเมนต์สุดท้ายกล่าวว่าชอบเวลาคนในวงการบันเทิงเขาเลิกกันจะมีการสรรหาถ้อยคำสละสลวยดูดีมาเสนอผ่านสื่อฟังแล้วเพลินดีจัง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเคยคิดว่าความรักคือการครอบครองแต่ตอนนี้เพิ่งเข้าใจว่าการที่ได้เฝ้ามองเขากินมะพร้าวแก้วก็มีความสุขแล้ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าจะรีบไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้รีบประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านได้ทราบทั่วๆกันครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเฮาโบสมกัน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าลงนายกเมื่อไหร่บอกด้วยนะครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าดีอย่างเดียวคงไม่พอต้องรวยด้วยหมดลับหมดรัก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ากลับไทยครับเอวา คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถ้าแฟนดีเกินไปลองคบหาหลวงประดิษฐ์วาทกรรมไม้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าปอเคยติดตามคนช่อเอวาเพราะมันครบฝรั่ง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าต้องทำตัวเร็วๆบ้างเป็นผู้ชายที่ดีมากๆจะเลิกเอา คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า Welcome to Thailand คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าผู้หญิงไม่ชอบคนดีกันหรอ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าชีวิตหนูจะเจออะไรดีๆอีกเยอะลองเปิดใจดูแค่อย่ายึดติดกับรักแรก คอมเมนต์นี้กล่าวว่าป้าต้องรู้เรื่องนี้ด้วยใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเดี๋ยวให้สสเข้าที่ประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยนะครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ากินกาแฟดีกว่ายี่ห้อเนทหอมอร่อย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าแล้วมึงจะเลิกกันทำซากอะไรวะถ้าดีมากขนาดนั้น คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเอาไม่ชอบคนดีหราผมเลวคบกันไหม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าผมแชร์ลงกลุ่มคนเลี้ยงควายให้แล้วครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสาระมากครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสท.ขึ้นเวทีวันนี้ผมจะนำข้อมูลนี้แนบไปตอนขึ้นหาเสียงให้แจ้งเรื่องนี้กับประชาชนรับรู้ด้วยครับ ข้อมูลนี้น่าจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บางอย่างไม่ทางได้ก็ทางหนึ่งครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าตั้งแต่ทัวร์นิ่งไว้น้องจิตตกไปเลยยินดีกับน้องอยู่ในที่ควรอยู่ดีกว่ามาทำคอนเทนต์ไร้สาระ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าผมแชร์ลงกลุ่มคนเลี้ยงกุ้งแล้วนะครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเหตุผลเข้ากันไม่ได้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้าดีแล้วเลิกทำไมวะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเหมือนคอนเทนต์ยังไงไม่รู้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าผมบักคนซั่วครับ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าฝรั่งมันอ่อนพูดไทยเอาไทยดีกว่าแข็ง คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าเส้นทาง YouTube อาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงหรือที่บ้านผู้หญิงอาจกดดันเพราะทางบ้านผู้หญิงคือรวยมาก เขาต้องบริหารต่อที่บ้านหรือเปล่า มันต้องเดินคนละทางเขาเลยบอกว่าอาจจะกลับมาเจอกันในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าตอบแบบดารา คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามุมมองทางคุณพ่อคุณแม่ก็คงคู่ชีวิตของน้องต้องภูมิฐานและเป็นผู้ใหญ่ที่สำคัญก็ต้องมีฐานะที่มั่นคงดูแลน้องได้พ่อแม่จะได้สบายใจ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าบ้าบอ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเธอมีเหตุผลว่าฉันมันดีมากไป ดีเกินหัวใจที่เธอจะมาร่วมทางก็รู้ความจริงเธอต้องการเลิกราก็เลยมาอ้างว่าฉันดีเกินไป คนดีไม่มีที่อยู่ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเธอดีเกินไปยังคลาสสิกเสมอครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าผมรู้ทำไมผู้ชายเลิกอีก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสรุปชอบคนเลวว่างั้น คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่เข้าใจ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าหรือคอนเทนต์อีก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคอนเทนต์ตั้งแต่แรกเปล่าวะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าดีจริงรุ่นนี้เขาหากันให้คว้าเก็บไว้เถอะครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าผ้าใบรู้จักดีคือเลิก คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าเพลินดี คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแชร์ลงกลุ่มคนรักข้าวโพดให้แล้วนะครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าดีเกินไปก็อยู่ยากนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าดีแต่ไม่แซ่บเหมือนนักร้องเคยบอกไว้เปล่าน้อหรือน้องไม่ชอบคนดีคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนรอคำนี้แหละ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าโกอินเตอร์ไปซะแล้ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเขาคือใครคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าต่อมากครับเวลาน้ำลดในคลองในฤดูร้อนปีนี้